ก็ได้ยินเสียงฟ้าร้อง ว่าเพียง
เมื่อตกใจหมดเลยตกใจหมดเลย ไหนวะเอาใหม่ลูกเอาใหม่ให้ให้ป๊าตกใจให้แบบเนาะ
มากเลยเหรอ
ให้ให้ป๊าตกใจแล้วเหมือนหนูหายสะอึกเลยนะโอเคนะ โอเคเล่าเราอยู่เล่าอยู่เล่าเลยลูก
กาลครั้งหนึ่งนานไปแล้วมีมังกี้สตอรี่ที่ไม่ยอมนอน แล้วเขาก็ นอนแล้ว แล้วเขาก็ฟันเถอะ
โอ้ตกใจหมดเลยตกใจเลย หายสะอึกหายสะอึกยังลูก หายยัง
ขำ
หายยัง
หายแล้ว
อ้าวหายแล้วเป็นไงปกติเขาบอกว่าต้องให้คนสะอึกตกใจใช่ไหมนี่เปลี่ยนใหม่ให้เขาอ่านแล้วผมก็ตกใจแล้วลูกหายเลยใช่ไหมลูกไหม เออสะอึกแทนลูกครับผมสะอึกแทนลูกก็ได้นะวิธีนี้เอาอีกเรื่อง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 
กาลครั้งหนึ่งนานไปแล้วมีมังกี้สตอรี่ที่ไม่มีใครอยู่เลยแล้วจากนั้นเขาก็ไม่นอนแล้วเขาก็เห็นด้วย
เอาคนให้
แล้วเขาก็นอนทันทีเขาก็เห็นด้วยด้วยแล้วเขาก็เราก็
ตกใจเลย
อ้าว